ภาคเหนือก็ยังคงมีคำเตือนเรื่องของฝนที่จะตกลงมาในพื้นที่นะคะที่อาจจะทำให้มีอันตรายเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากหรือมีลมกระโชกแรงได้ซึ่งในเวลานี้มีหลายพื้นที่เลยค่ะที่น้ำจากลำน้ำเอ่อเข้าท่วมพื้นที่ อย่างคนที่อยู่ในลุ่มน้ำยังค่ะตอนนี้แม่น้ำยังท่วมถนนสายแม่เชียงรายแม่ระวาดซึ่งเป็นเขตรอยต่อบ้านแม่เชียงรายลุ่มในตำบลแม่พริกอำเภอแม่พริกจังหวัดลำปางกับบ้านแม่ระวานที่ตำบลยกระบัดอำเภอสามเงาจังหวัดตากระดับน้ำค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะแปดสิบเซนติเมตรถึงหนึ่งร้อยเซนติเมตรชาวบ้านเนี่ยเดือดร้อนจากการสัญจรไม่ได้ ในจุดนี้เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำมีปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากค่ะชาวบ้านต้องการจะให้ภาครัฐแก้ไขปัญหาในระยะยาวเพื่อบรรเทาผลกระทบ ไปดูที่พิษณุโลกนะคะเป็นเขตลุ่มน้ำยมแม่น้ำยมเอ่อเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในเขตชุมชนคุ้มแม่ย่าตำบลบางระกำอำเภอบางระกำ ตอนนี้ระดับน้ำถ้าสูงไปมากกว่านี้ชาวบ้านจะเริ่มขาดที่อยู่อาศัยแล้วนะคะตอนนี้พอจะเข้าออกได้เนื่องจากยังใช้เรือสัญจรได้อยู่ สำหรับเทศบาลตำบลบางระกำได้ช่วยเหลือประชาชนด้วยการนำเอาเต็นท์มาติดตั้งเพื่อให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบใช้เป็นที่พักชั่วคราวค่ะ มีรายงานจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ ยืนยันว่าภาคเหนือจะยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่และมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้นะคะขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนสะสมอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะในเขตที่ลาดเชิงเขาค่ะ